มาสเตอร์คีย์ เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ต่อเนื่องความสนุกจากเมื่อวานนี้เป็นช่วงรวบรวมกลอนฮาๆจากครูสแตมและครูมหา ซึ่งเพลงพื้นบ้านอันแรกที่เราจะให้ท่านผู้ชมดูกันอีกครั้ง เป็นเรื่องที่ครูทั้งสองบอกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในปี 2020 และในช่วงวันสิ้นปีแบบนี้เราไปดูกันดีกว่า ว่าเรื่องต่างๆ จะตรงกับที่ครูทั้งสองเคยพูดไว้หรือไม่
วันนี้จะมาโชว์เพลงชอย
เอาเพลงชอยเหรอ
เพลงชอยเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยคือจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในปี
มีอะไรปีใหม่
2020
อ๋อเหมือนเรานี่ร้องทำนายการล่วงหน้าไว้ไง
ใช่
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
ถูกต้อง
เดี๋ยวลองฟังดู ปีใหม่มาเยือนอีกคำลบ มีเรื่องให้พบนะสิ่งก็ไม่ใหม่ ฮะใหม่ๆละก็ให
ไม่
ม่ๆไหน ลองยกมาเป็นเหตุทั้งที่เมืองเทศกันเนาะและเมืองไทยปีนี้ปีใหม่นะไม่ใช่ปีเก่า โลกของเราจะเป็นอย่างไร เอฮา
เอชา
เอ
เอชาชาชา
ฮา ชา ชาชา
หน่อยแม่
หน่อยแม่
ปีนี้โลกเราหน่อจะเป็นยังไงก็ปี 2020 มาฉันขอหยิบยกปี 2020 นี่ฉันขอหยิบยกจะมีกีฬาชาวโลกนี่ก็ยังไง
กีฬาอะไร
มีโอลิมปิกแล้วก็ฤดูร้อน
อ๋อ
จัดขึ้นแน่นอนนี่ก็ฉันจำได้
แล้วที่เมืองไทยจะมีอะไรกัน ช่วยบอกกับฉันนะนี่ให้เข้าใจ
บอกฉันนะที่ให้เข้าใจ อุ้ย ที่ไทยจะมีอะไรกัน พูดเรื่องนั้นนี่ฉันก็อาย
เฮ้ยอะไรเล่า
<laughs> ที่ไทยมีอะไรกันเนี่ย
มันก็มีอะไรคือเขาจะมีเหตุการณ์อะไรเก่าต่อไปในล่วงหน้าน่ะก็ว่าให้เขาฟังว่ามันจะอายอะไรเรา
หมายถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าใช่ไหม
เหตุการณ์ล่วงหน้าที่ไทยจะมีอะไรกัน
แกถามคุมเครือแกถามว่าที่ไทยมีอะไรกันน่ะให้บอกแก
แล้วแกคิดว่าไงที่ไทยมีอะไร
ก็นึกว่าเรื่องมีอะไรกันไง
เรื่องอะไรล่วงหน้าเนี่ยเหตุการณ์น่ะล่วงหน้ามันจะเป็นไง
ที่ไทยจะมีอะไรกันเฮ้ยนี่ตัวฉันจะบอกแกก็ได้
มีอะไร
เขาว่าก็จะมี 5G ก็นี่เขาว่าก็จะมี
เฮ้ยจริงดิ
5G ใช้งานเร็วรี่แรงก็เรือไหล
อ๋อ ถ้าพูดนะถึงเฉพาะกรุงเทพถ้าพูดถึงนะเฉพาะที่กรุงเทพลองบอกสังเขปว่ามีอะไรใหม่ๆ
สังเขปว่ามีอะไรใหม่ๆก็เขาว่าการเดินทางนี่จะพัฒนา
งั้นสิ
จะมีรถไฟฟ้าสายก็ใหม่ๆ
เลอ
ไปนู่นไปนี่ก็ถึงกันหมด
เลอ
ไม่ต้องไปใช้รถเวลาจะไปไหน
แล้วถ้าพูดถึงก็นอที่บ้านฉันแล้วถ้าพูดถึงที่บ้านฉันนะบางบัวทองอ่ะ
บ้านแก
พูดถึงก็นอที่บ้านฉันอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรใหม่นะ
บ้านแกจะมีอะไรใหม่ อ๋อที่บ้านแกแน่นอนเลยพี่
มีอะไร
บอกว่าปีนี้ก็น่าดีใจ
เหรอ มีอะไร
เมียแกนะที่อยู่บ้าน
ทำไม
ปีนี้ตั้งครรภ์ได้ลูกชาย
ตั้งครรภ์แล้วก็ลูกผู้ชายปัดโทปัดโทกูถือพรหมจรรย์เฮ้ยว่าปัดโทกูถือพรหมจรรย์แล้วเมียกูจะตั้งครรภ์แล้วก็ใคร
เอชา
เอชาจาจาจาหน่อยแม่กูยัง่เมียกูยังไม่มีแล้วเมียกูจะตั้งครรภ์ตรงไหน
หน่อยแม
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังเพลงพื้นบ้านสนุกๆกันต่อห้ามพลาด